โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ละน้อ
ลากยาวอีก
เออ
โอ้ ละนา
โอ้ละนอ
โอ้
โอ้
โอ
โอ้
ละ
ละนอ
ก็ต้องต่ำนะ
เกาะคีย์จูนไว้โอโอละนะแล้วก็เราต่อโอโอโอละนออีกสักรอบนะมาอีกสักรอบนะ
โอ้ละนา
พื้นที่นานนะ
เตรียมตัวทรง โอ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ละโอ้
โอ้
โอ้
ละน้อ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ใช่
โอ้
โอละนา
ละนา
โอ้โอ้
โอละนอ
ละนา จะให้น้าหรือหนอ
หนอ
เออ
แต่เวลาลากเสียงขอรบกวน
โอ้โอ
ไม่ลืม
ลากเสียงให้จบห้องด้วยเดี๋ยวเขาได้ต่อได้
้ละนอ
เวลาเราลากเสียงลากให้จบห้องให้ด้วยนะครับเพราะว่าเห็นไหมเราจะมีจังหวะขึ้นของเราอยู่แล้วใช่ไหมพอทีนี้เราจะรู้จังหวะขึ้นของเราใช่ไหมโอ้ละนะ แต่ก็จะมีขึ้นแต่เราต้องลากให้มันจบ ให้เขาต่อไม่อยากให้มันขาดปุ๊ดขาดปุ๊ดอ่ะพอมันขาดปุ๊ดเสร็จปุ๊บเอ้ามาสะดุด เข้าใจไหมอ่ะไหนลองลากให้มันจบ
มันเว้นนาน
เออพอมันเว้นนานปุ๊บช่วง feel มันขาด
ต่อเลยอ่ะ
feel มันขาดใช่ อ่ะตั้งใจแป๊บเดียว
โอ้เดี๋ยว
ใช่ไหมนี่ อ่ะใช่แล้วถูกแล้วไป
โอ้ โอ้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 
โอ้ ละน้อ โอ้
ให้จบห้องนั้น
โอ้โอ้โอ้
ถูกต้อง
ละนา
ไป
โอ้ ละนอ
Perfect
เออแล้วมันจะเข้าที่
เดี๋ยวดนตรีมาทีนี้จะดนตรีจะเปลี่ยนนะ ทุกคนเปิดเนื้อทุกคนเปิดเนื้อ
ตายแล้ว
หนึ่ง หนึ่ง นี่ละเสียงเอ่ยโอเคไหมมาพอนี้เรามาหานี้ต่อ
ตายแล้ว
มาโอเคโอเคครับ